ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เชื่อในเรื่อง twin flame ค่ะ คู่รักทางจิตวิญญาณไว้บอกเลยค่ะว่าคลิปวิดีโอนี้ และถ้าคุณกำลังเจ็บปวดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่า Dark Night of the Soul ค่ะ ค่ำคืนอันมืดมิด โอ้มันเจ็บปวดทรมานขนาดไหน เข้าใจมากๆ เพราะฉะนั้นนี่คือวิดีโอที่คุณควรที่จะต้องดู สิ่งที่หวายจะเล่านะคะว่ามันทำยังไงเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ Dark Night สุดๆ ค่ำคืนอันมืดมิดที่เจ็บปวดสุดๆ ที่คุณกำลังเฝ้ารอความรักโหยหาจากใครสักคนรอคอยนะคะ ให้เขามองมารอคอยให้เขาโทรมาเอ่อเขาอาจจะมามาหายหายเนอะวิ่งหนีวิ่งไล่เป็นแบบนี้โดยมาตลอด และทำให้ความสัมพันธ์นี้คุณทุกข์ใจคุณเจ็บปวดอยู่ นี่คือวิดีโอคุณต้องดูนะ เพราะก่อนที่จะไปตรงนั้นหนูอยากจะบอกเขาว่า ถ้าคุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็น twin flame คุณนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าความสัมพันธ์นั้นช่วงแรกคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนไฟฟ้าช็อตถูกไหม ไม่เคยมีใครทำให้คุณรู้สึกแบบนี้มาก่อน โอ้ มันสวยงามสุดๆ แค่มองตาเนี่ยเป็นประกายค่ะ กระแสไฟฟ้าวิ่งพล่าน ใช่ไหมโอ้ผีเสื้อบินในท้องไหมอู้มันมากกว่านั้นอีก มันเหมือนคุณได้กลับบ้าน เหมือนคุณได้เจอใครสักคนที่มันมาเติมเต็มคุณสุดๆ เอ่อ ถ้าเรามีพลังแบบหนึ่ง แต่เราไม่มีอีกแบบหนึ่ง คนคนนั้นก็มาเติมเต็มสุดๆ มันคือช่วงเวลาที่สวยงามมากๆ ทุกวันนี้กลับไปนึกถึงนะคะ ยังเก็บเป็น memory ที่สวยงาม เพราะนั้นมัน spark สุดๆค่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหม idealization ภาพในฝัน ซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่า โอ้สงสัยเป็นคู่ภารกิจเป็น soulmate ของฉันได้มาช่วยมนุษย์ช่วยผู้คนร่วมกันเนอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราฝากความหวังทั้งหมดให้กับเขาค่ะ รอคอยให้เขามาช่วยธุรกิจรอคอยเอาเวลาทั้งหมดของเราส่งไปให้เขา อืม ให้เขา เอ่อ โทรมา ให้เขามาเจอเรา ให้เขามาช่วยเหลือ คุณก็เลยคาดหวัง ฝากความหวังทั้งหมด ฝากความรักทั้งหมดที่คุณมีให้กับเขา แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรก็ตาม คุณก็อยากจะเยียวยา โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นสายเยียวยา เป็นสายเอมพาธอยู่แล้ว คุณก็อยากที่จะทำยังไงก็ได้ ฉันอยากจะเยียวยาเธอ เออ นี่คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเธอทำอะไรกับฉันก็ได้ คุณก็จะมอบให้เขาสุดหัวใจค่ะ แต่โซจริงๆจิตวิญญาณจริงๆของคุณเจ็บปวดรวดร้าว เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้แบบนั้น คุณไม่ได้ความรักกลับ คุณถูกด้อยค่า คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า คุณรู้สึกว่านี่ทำไมฉันต้องมานั่งรอคอยอะไรแบบนี้ ช่วงเวลานั้นคุณจะเหมือนคุณใส่แว่นตาค่ะ ที่คุณยังมองไม่เห็นตามความเป็นจริง แว่นตานี้กับ idealization ที่เขาทำให้คุณเชื่อว่าเขาเป็นผู้ชายในฝัน จึงทำให้คุณ distort แล้วก็บิดเบือนโลกของความเป็นจริงทั้งหมด จิตของคุณความคิดของคุณก็จะอยู่กับอดีตสิ่งที่คุณเคยได้แต่ณเวลานี้คุณไม่ได้แล้ว คุณจึงเจ็บปวด ในขณะเดียวกันอนาคตอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ ก็ลังเลสงสัยว่าฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขา ใครจะมาเติมเต็มความรักให้ฉัน คุณจะสงสัยกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไง เออใช่ไหมคะ นั่นคือการที่คุณใส่แว่นตานี้ค่ะที่มันมืดบอดเป็นสีที่คุณอยากให้เห็น แต่คุณไม่ได้ เอาแว่นตาลงและเห็นตามความเป็นจริง ว่าเขาทำอะไรกับคุณกันแน่ แต่เมื่อวันที่จิตของคุณเนื้อโซของคุณมันแตกสลายค่ะทุกคน ค่ำคืนอันมืดมิดนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตกผลึกกับตัวเองจริงๆว่ามันแตกสลายเนี่ยเขามาทำร้ายฉันแบบนี้จนจิตวิญญาณฉันแทบไม่เหลือแล้ว ที่ฉันต้องมานั่งรอคอยให้เขามาช่วยนั่นช่วยนี่ ขอหน่อยขอเวลาให้ฉันหน่อยใช่ไหมขอความรักให้ฉันหน่อย นี่คือช่วงเวลาที่คุณใกล้จะแตกสลายแล้วค่ะ จง broken ให้มันแตกสลาย และเมื่อคุณแตกสลายแล้วคุณเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจสุดๆ ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณ จะค่อยๆ courage ค่ะ ความเป็นจริง คุณกลับมาตกผลึกถามคำถามกับตัวเองค่ะว่า ฉันจะต้องรอคอยผู้ชายแบบนี้กับคนรักแบบนี้จริงๆหรอ ฉันจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆหรอ มันตอบโจทย์ชีวิตฉันจริงๆหรอ เขาได้ไอ้มาเทียบกันนะไอ้สิ่งที่เขาทำดีกับไอ้สิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจอันไหนมันมากกว่ากัน แล้วเมื่อไหร่คุณตอบคำถามได้ค่ะ พลังจิตวิญญาณของคุณจะกลับมา certainty มาเข้มแข็ง คุณจะ courage มากขึ้น เมื่อคุณ courage มากขึ้น คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณจะค่อยๆค่ะ ซึมซับพลังงานนี้ดึงพลังงานกลับมา เพื่อที่จะปลูกฝังอีกกล้ามเนื้อมัดเนี้ยค่อยๆยกขึ้นมาแล้วเอาแว่นตาออก คุณจะได้เห็นตามความเป็นจริงสักทีว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง พลังงานจะกลับมาอยู่ตรงนี้ จากเมื่อก่อนคุณเอาพลังงานไปให้แต่เขา แต่ณเวลานี้คุณดึงพลังงานกลับมาตัวเองค่ะ ไว้บอกเลยค่ะ วันที่ตื่นจริงๆ เอาแว่นตาออก ไอ้ภาพในฝันที่เขาสร้างไว้คุณจะเห็นเลยค่ะว่า โอ้ no ไม่อีกต่อไปค่ะ มันเลยทำให้ไอ้สิ่งที่เราเรียกร้องโหยหาจากเขาทั้งหมด ฉันกลับมาทำให้ตัวเองทั้งหมดค่ะที่รัก เราเคยเรียกร้องโหยหาให้เขามาช่วยธุรกิจ จากนี้และตลอดไป ฉันศึกษาด้วยตัวเอง ฉันลงเรียนด้วยตัวเอง ฉันลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้เขาช่วยค่ะ เอาจริงๆไอ้ที่ร้องขอให้เขามารัก ฉันกลับมารักตัวเอง ไอ้ที่อยากให้เขาเห็นคุณค่า อยากได้คำชื่นชม ฉันกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเอง และฉันก็ชมตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ทุกคนค่ะ ไอ้ที่เรียกร้องเขาทั้งหมด กลับมาทำให้ตัวเองหมด ไอ้ที่อยากได้จากเขาทั้งหมดค่ะ ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนี่แหละค่ะ เขาคนนั้นจึงเป็นคนที่ปลุกพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์คุณขึ้นมา ที่คุณไม่เคยเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองเลยว่าฉันจะทำได้หรอ จงขอบคุณเขาสุดหัวใจ ทุกวันนี้ขอบคุณเขาสุดหัวใจ ทุกวันนี้ผมยังขอบคุณเขาสุดหัวใจค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็น twin flame จะเป็นคู่กรรม จะเป็นอะไร เลิกสนใจแล้วค่ะ เพราะฉันได้พลังของฉันคืนกลับมาแล้ว ไอ้ที่เรียกร้องโหยหาจากเขาทั้งหมด ฉันทำได้หมดแล้วค่ะ มันวิเศษมากๆกับของขวัญนนี้ ถ้าคุณบอกว่าว้ายไม่อยากได้เลย มันเจ็บปวดของขวัญนนี้ไว้บอกเลยค่ะ คุณจะไม่ได้พลังนี้เลย ถ้าไม่มีเขานะคะ นี่คือความลับของจักรวาลค่ะ ที่ใครคนหนึ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจ และเมื่อคุณหยัดยืนคุณเข้มแข็ง คุณเอาแว่นตานี้ออกขึ้นมา พลังของคุณจะก้าวขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ อย่างทรงพลังสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสารจากจักรวาล ที่ครูอยากจะเอามาแบ่งปันในคลิปวิดีโอนี้ให้กับพวกเราได้ตกผลึก เพราะว่าช่วงเวลานี้เพื่อนๆเราหลายๆคนในช่องโอทักมาถามครูเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมาก ว่ามันเจ็บปวดครูเข้าใจ เพราะครูเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ในสิ่งนี้ ใช้เวลาหลายปีมากๆ ถ้าคุณไม่หยัดยืนลองจินตนาการสิ จะเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจอีกกี่ปีให้เขาทำร้ายมากี่ปีแล้ว และจะเจ็บต่อไปอีกกี่ปีจะเอาไหมล่ะ หรือแค่หยัดยืนขึ้นมาฝึกตัวเองในทุกๆวันและกระบวนการนี้ไว้ฝึกจริงๆค่ะ จนทำให้ไหวเข้มแข็งและหยัดยืนจนกลายมาเป็นคุณครูลูกหวาย มาสร้าง Minim Studio แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ให้ออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และดึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์จนคุณจำตัวเองได้ เอาพลังงานนี้ออกมาแบ่งปันช่วยผู้คน ถ้าคุณอยากก้าวต่อนะคะ นี่คือ Friday Affirmation ค่ะ ยาวมากๆคลิปนี้ แต่ถ้าคุณอยากหลุดจากความสัมพันธ์นี้นะคะ Affirmation ไว้ย้ำจิตด้วยคำพูดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ฉันขอให้พลังของความรักนี้ที่เป็นพิษนี้ ขยายในทางที่ดี และขอให้ฉันเป็นเครื่องมือค่ะแห่งพลังงานนั้น เพื่อส่งต่อความดีงามนั้น ส่งต่อความรู้นี้สู่ผู้คน ไว้พูดแบบนี้ค่ะ ย้ำจิตมันทุกวัน นะคะ เพราะฉะนั้นพลังกลับมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และถ้าคุณอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ Friday Affirmation จะถึงแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้แล้วเอ้ย ใครยังไม่ลงพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ ว่ามั่งมีค่ะ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าพลังที่แท้จริง มันอยู่ในตัวคนคนนี้ค่ะ ตัวฉันเองนี่แหละ แล้วเจอกันใน challenge จ้า บ๊ายบาย